เขาก็เป็นน้าของน้องชมพู่นั่นแหละครับ เป็นหนึ่งในน้องของป้าแตนหรือ อยู่ในบ้านหลังที่หนึ่ง กับคุณพ่อคุณแม่และ น้องอีกคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ในบ้านหลังที่หนึ่งนะก็จะมีการแยกออกไปอีก3บ้าน เรียกว่าบ้านหลังที่สองเนี่ยคือแม่เด็ก บ้านหลังที่สามเนี่ย ก็คือ น้าต่าย บ้านหลังที่สี่เนี่ยมาทีหลังก็คือ บ้านของป้าแตนทำไมมาทีหลังทั้งที่เป็นลูกคนโต เพราะว่าป้าแตนและลุงเนี่ย ไปใช้ชีวิตสร้างฐานะ ของเขาเองอยู่แถวสมุทรปราการ แต่ด้วย มีเรื่องบางอย่างที่มีการดึงเขากลับมา ให้มาอยู่ที่บ้าน ดังนั้นการไปอยู่ที่บ้านเขาก็เลยเป็นลักษณะของการไม่มีบ้าน จึงต้องไปสร้างใหม่ซึ่ง ยังไม่มีฝาบ้าน แล้วก็มาเกิดเรื่องสำคัญเรื่อง เด็กหายแล้วก็เด็กเสียชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมหากาพย์มาจนทุกวันนี้ แน่นอนครับความสับสนครั้งต่างๆมันเกิดขึ้นข่าวสารมากมาย เราจะค่อยไปไว้นิดหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ย เดิมทีก็คืออยู่ฝั่งของพวกเขานั่นแหละครับ ลุงเป็นเขยคนอีกคนหนึ่งใน3คนแต่หวยมาออกที่เขา แล้วเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าฆ่าหลาน ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ลุงก็เลยมาอยู่โดดเดี่ยวออกจากสี่บ้าน เพราะว่าคำว่าสี่บ้านเพราะว่า บ้านลุงป้าเนี่ย เรายังให้ จุดที่ว่าป้ายังเป็นสมาชิกของครอบครัวดังนั้นลุงก็เลยโดดมาคนเดียว ยังเป็นเรื่องที่ยังงงงงวยงวยกันอยู่ไม่รู้ใครเป็นใคร ดังนั้น โดยมากก็คือ สี่บ้านเดิมเนี่ยเขาก็ยัง ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นใครใครคือฝ่ายไหนนะครับเพราะว่ายังไม่ชัดเจน แน่นอนครับลุงก็จะอยู่ในบ้านที่สี่ของเขาอยู่ ดังนั้นตอนนั้นมันมีปัญหาเราก็มีคำว่า FC ลุงพลคนเดียวเพราะป้ายังไม่ถูกดึงออกมาชัดเจน เรายังให้เกียรติป้าอยู่นะเพราะมันเป็นเรื่องของระหว่างครอบครัว นะครับ จนในที่สุดแล้ว ป้าก็แสดงให้เห็นว่าเขาเด็ดเดี่ยวที่จะมายืนหยัดอยู่เคียงข้างสามี และก็ ครอบครัวของเขาจะได้อยู่กันอย่างอบอุ่นต่อไปไม่ให้ใครจะมาดึงมารั้งมาทำให้ครอบครัวเขามีปัญหาพ่อแม่ลูก ในที่สุดก็ได้รับการยอมรับจาก FC ลุงพล มั่นใจแล้วว่า ป้าแตนนี่ก็คือเป็นหนึ่งในหัวใจของเรา ที่ผูกพัน ใคร รักลุงก็ต้องรักป้า แล้วครอบครัวป้า ในที่สุดก็เป็น FC พอต่อ และบักไหลตอนนั้น ก็ยังอยู่ฝั่งนู้นหรือน้าแต่นี่แหละครับนะฮะ จู่ๆเขาก็ ไหลมาหาลุงก่อนในช่วงนั้นคือมามีมุมมองความคิด ที่เป็นบวกกับลุงป้า อยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ออกไปด่าลุงป้าอีก3 ปี มาปัจจุบันเหมือนกัน การด่าของเขาเนี่ยคือด่าเรื่องส่วนตัวเพราะ ลุงก็เคยบอกว่าเขาก็เคยมีปัญหาระหองระแหงกันกับ น้าแต่ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติคนที่อยู่ด้วยกัน ก็จะ มีไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องใดนะครับลูกผู้ชายเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นปัญหาส่วนตัวกันเช่นไม่พูดมาปี2 ปีไม่พูดกันนะฮะดังนั้นถ้าเรา มาดูจริงๆหมักไหลเนี่ย นะครับ ถ้าเขาจะด่าลุงเนี่ยเขาจะเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่ามากกว่า ส่วนจะพยายามเย็บว่าลุงเป็นคนร้ายลุงเป็นคน ทำหลานทำอะไรนั่นน่ะมันก็มีบ้างนะครับ ผสมลงแต่เขาจะด่าเพราะแสดงอาการเกลียดส่วนตัว นะครับอาการเกลียดส่วนตัว ดังนั้นในระยะหนึ่งนะครับ FC ลุงป้า FCTP FC พอตอนเนี่ยจะเกลียดบักไหลด้วยสาเหตุนี้ เกลียดเพราะว่าอยู่ตรงข้าม เพราะเราเห็นว่าเขาเนี่ย คิดไม่ดีหรือ ทำลายชื่อเสียงลุงป้า เราก็เกลียดเขา นั่นคือสิ่งที่เกิดมา ดังนั้นใครอยากมาเอาใจพวกเราเนี่ยคุณต้องด่าบักไหล มันมีคนเห็นช่องโหว่นี้ก็เลยมาตั้งต้นด่าบักไหล ใช้วาจาของตัวเองหน่อย ปะเลาะปะเลาะด่าบักไหล นะฮะด่านางยานด่านั่นด่านี่ นะครับก็จะได้ใจ FCTP ตอนนั้นนะครับ แล้วปัจจุบันมันพลิกผันเมื่อมีการ ดำเนินคดีลุงมาเรื่อยๆและมีป้าเป็นจำเลยด้วย จนมาถึงการพิพากษาของศาลชั้นต้นเมื่อผ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้นมาแล้วมีการพลิกบางอย่าง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จู่ๆบักไหลหรือน้าแต่เนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเขา มีเหตุอะไรไม่รู้นะหันไปด่าแม่เด็ก ด่ายังไงไม่รู้จะถูกฟ้องดำเนินคดีเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเขาก็มาบ่นว่าจู่ๆ เมื่อหลังจากที่เขาถูก จะฟ้องดำเนินคดีจากพี่ที่เขาไปด่า พี่อีกคนหนึ่ง เขาก็มานั่งบ่นนั่งวิเคราะห์ของเขาว่าอ้าว อะไรคนคนนี้ อยู่ด้วยกันมาตลอดอยู่ฝั่งเดียวกันมาตลอด พอไม่ได้พอมาพูดถึงเนี่ย ก็จะดำเนินคดี จะฟ้อง เขาก็เลยนึกถึงว่าอีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือพี่เขยกับพี่สาวคนโตเนี่ย มันด่าอย่างหยาบคายเสียหายให้เสียชื่อเสียงมากมายทำลายชื่อเสียงทำไม สองคนนี้จึงไม่ ฟ้องเขา จึงไม่พยายามจะให้เขามีปัญหาทางคดี เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับ แกก็มีความคิดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็เลยหยุดไม่รู้โกรธฝั่งนู้นหรือเปล่าก็เลยหยุดด่า ลุงป้าอย่างเป็นทางการ แล้วก็ไปด่าหรือไปว่า คนที่อยู่ตรงข้ามลุงป้าแทน เกี่ยวข้องกับการมาด่าพ่อล่อแม่ เช่นด่าพ่อล่อแม่ ลุง ด่าบูลลี่ ลูกของลุงป้า จากนั้นก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไปด่าพ่อแม่ของ ป้าและหมักไหล และหลายคน และ หมักไหลก็ซัดคืน คนคนนั้นอย่างรุนแรงแต่พี่อีกคนหนึ่งกลับ ไป บอกว่าให้กำลังใจกอดกอดกอด มันก็เลยเป็นประเด็น รุนแรงขึ้น นะครับ นี่คือสาเหตุ แต่จู่ๆหมักไหลหยุดด่าลุงป้ามา1 เดือนหรือ2 เดือน แล้วก็ซัดแม่เด็กแล้วก็คนอยู่ต่างประเทศอย่างสุดติ่งกระดิ่งแมว จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่ง มาบอกว่า ต่อไปนี้ฉันจะด่าหมักไหลต่อไป นะครับ ไม่รู้ตอนนี้หยุดหรือยังนะครับมันก็เลยเป็นปัญหากันต่อมา เพราะว่าไปเอาหมักไหลไปเป็นประเด็นว่า หาว่าป้าเนี่ย ไปอนุญาตให้หมักไหลมาขายของเท่ากับว่าเนรคุณหรือทรยศ FCTP ซึ่งคำพูดคำนี้ ต้องถามย้อนไปว่าไอ้คนพูดเนี่ย คุณไปสำรวจ FCTP หรือยังว่า เขาคิดเหมือนคุณ คุณคิดเองเออเองแล้วนำมาตีวัวกระทบคาด แล้วทำให้กระทบว่าป้าเป็นคนไม่ดี มาทรยศต่อ FC คุณคือ FCTP เหรอมันก็มีประเด็นมามากมายแล้วก็มีคนออกมานะครับ ด่า ผู้หญิงคนนี้ ทำนองว่ามึงคิดอะไร ใครเป็น FC มึง FCTP คิดแบบมึงเหรอ มันก็เป็นประเด็นมามากมายออกมานะพูดถึงเรื่องนี้กัน ยาวนานมาหลายสัปดาห์ จนถึงทุกวันนี้ ส่วนตัวผมเห็นว่าเฮ้ย ถ้า FC ลุงป้าจริงๆ ไม่เผือกที่จะ มาคิดและจะมาพูดแบบผู้หญิงคนนี้แน่นอน รับประกัน และเกิดเป็นดราม่าขึ้นมามากมายก็เลยเกิดประเด็นแยกฝ่ายกันขึ้นทันทีในวงวานว่านเครือและชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็มีประวัติของเขา นะประวัติของเขาเหมือนกัน ประเด็นก็คือคนที่ด่า บักไหลไม่ด่าแม่เด็กและก็ไม่ด่า นางยานเอ้าคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณเลือกปฏิบัติเหรอ ทีนี้มันก็ดราม่ายาวมาในประเด็นนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยมาถึงตรงนี้เองครับ ดูไปดูมาภาพพิจารณาอย่างละเอียด บักไหลดูดีขึ้นมาในทันทีเลยถ้าเราจะเกลียดบักไหลก็คงจะเหลือแต่ในอดีตหมายความว่าอดีตนะครับ เราเกลียดบักไหลทีนี้ปัจจุบันเรามาพิจารณาใหม่แล้วล่ะ เมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดทำให้เราต้องมาพิจารณาใหม่ว่า บักไหล ก็เป็นคนดี